เบาหวานในเด็กไทย ปัญหาที่กำลังเติบโตและความเสี่ยงที่ต้องเตรียมพร้อม โรคเบาหวานในเด็กไทยกำลังเป็นสิ่งที่ควรรับความสนใจและป้องกันอย่างรุกขึ้น ถ้าคุณเคยเห็นตัวเลขข้อมูลเกี่ยวกับโรคเบาหวานในเด็กไทย คุณจะรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่น่ากลัวและต้องการการสนับสนุนและการดูแลอย่างรวดเร็ว เมื่อพูดคุยกับสคลินิกแพทย์หญิงสุภาวดีลิขิตมาสกุล อุปนายกสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทย เราได้รับข้อมูลที่แสดงว่าโรคเบาหวานในเด็กไทย พร้อมกับเบาหวานชนิดที่ 2 ที่เป็นโรคที่ควบคุมได้และป้องกันได้ก่อนเกิดโรคกำลังกระจายเป็นปัญหาที่สำคัญในเด็กไทย และกลุ่มวัยที่เพิ่งเริ่มต้นทำงาน แต่นี่ไม่ใช่ปัญหาที่เพียงแค่กระจายอยู่ในกลุ่มเด็กเล็กเท่านั้นแม้ว่าเบาหวานเป็นโรคที่ควบคุมได้และป้องกันได้แต่ถ้าป่วยแค่ระยะเวลา 2-5 ปีกลุ่มนี้ก็ต้องเผชิญกับโรคแทรกซ้อนตามมาเช่นเดียวกันโดยมันนำไปสู่การเป็นโรคอื่นๆ ที่กลายเป็นโรคประจำตัวอย่างรวดเร็ว ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการพัฒนาสังคม และเศรษฐกิจของประเทศ และนี่เป็นปัญหาที่เราไม่สามารถเลือกที่จะเห็นไม่เห็นได้กลุ่มวัยนี้คือทรัพยากรของประเทศที่จะสร้างมูลค่าและพัฒนาสังคมได้อีกมากมายแต่กลับต้องมารักษาตัวเอง และส่งผลกระทบต่อระบบบริการสุขภาพทำให้มีจำนวนผู้ป่วยเบาหวานเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่เหตุใดที่เกิดปัญหานี้ขึ้น คำตอบที่ได้รับจากสคลินิกแพทย์หญิงสุภวดีชี้ไปที่สิทธิประโยชน์ ในการรักษาเบาหวานครอบคลุมเด็กแต่การป้องกันไม่ให้ป่วยก่อนเป็นหัวใจสำคัญยิ่งกับเบาหวานชนิดที่ 2 ที่เกิดจากไลฟ์สไตล์และการเลี้ยงดูของผู้ปกครองที่ทำให้เด็กอ้วนเกินไปการเจริญเติบโตระหว่างน้ำหนัก ส่วนสูงไม่สมดุลทำให้เด็กไทยเสี่ยงเป็นเบาหวานมากขึ้น สิทธิประโยชน์ในการรักษาเบาหวานชนิดที่ 1 ที่ให้ยาอินซูลิน เพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดมีความครอบคลุมในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ บัตรทอง 30 บาท แต่สำหรับเบาหวานชนิดที่ 2 ซึ่งเกิดจากพฤติกรรมและกรรมพันธุ์การตรวจหาและคัดกรองยังไม่ครอบคลุมเท่ากับเบาหวานชนิดที่ 1 แต่นี่เป็นปัญหาที่สามารถป้องกันได้สคลินิกแพทย์หญิงสุภาวดีแนะนำวิธีการรักษาและดูแลเบาหวานชนิดที่ 2 ที่เกิดจากพฤติกรรมโดยสังเกตได้จากความอ้วนรอยปื้นดำที่หลังคอ คอคาร์บอน และการกินอาหารหวานไม่ออกกำลังกายผู้ปกครองต้องปรับพฤติกรรม หรือพาไปตรวจวินิจฉัย ไม่ต้องรอให้มีอาการหากป่วยแล้ว ก็ต้องเข้าสู่การรักษาควบคุมอาหารปรับพฤติกรรม หรือหากเสี่ยงก็ต้องปรับพฤติกรรมเพื่อลดความเสี่ยง สิทธิประโยชน์ในการรักษาเบาหวานชนิดที่ 1 ที่มีในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ มีความครอบคลุม และเป็นประโยชน์มากต่อผู้ป่วยเบาหวานชนิดนี้แต่สำหรับเบาหวานชนิดที่ 2 ที่เกิดจากพฤติกรรมการตรวจหาและคัดกรอง ยังไม่ครอบคลุมเท่าเดิม ซึ่งสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทย อยากให้ขยายสิทธิประโยชน์มาสู่ประชากรกลุ่มอายุต่ำกว่า 30 ปีเพราะเบาหวานชนิดที่ 2 เพิ่มขึ้นจำนวนมาก และไปพบด้วยโรคแทรกซ้อนต่างๆเร็วกว่าเบาหวานชนิดที่ 1 และนี่เป็นปัญหาที่ต้องเข้มงวดในการป้องกัน และดูแลสคลินิกแพทย์หญิงสุภวดีเน้นว่า ต้องควบคุมเบาหวานในกลุ่มนี้อย่างเข้มงวดเพราะเด็กเกิดใหม่น้อย และหากเกิดมาแล้ว ต้องมาเจอกับความเสี่ยงเบาหวาน และทำให้มีโรคประจำตัวจากกระทบต่อทั้งเด็กครอบครัวและสังคมทั้งหมดที่ต้องเสียกำลังหลักของประเทศ และระบบสุขภาพ การคัดกรองเพื่อเห็นภาวะเสี่ยงของโรคเบาหวานและปรับพฤติกรรม เพื่อลดความเสี่ยง เป็นสิ่งสำคัญ หากอ้วนก็ต้องลดน้ำหนักลงให้ได้ 10-15% และเมื่อป่วยเบาหวานชนิดที่ 2 ยิ่งกับคนอายุต่ำกว่า 30 ปีต้องมีระบบมาควบคุมอย่างเข้มงวด เพื่อให้พวกเขาเข้าสู่ระยะสงบของโรค และนี่เป็นสิ่งที่เราต้องเริ่มทำจากตอนนี้ผู้ปกครองต้องรู้จักกับโรคเบาหวานในเด็ก โดยเฉพาะเบาหวานชนิดที่ 2 ที่ต้องดูแลบุตรหลาน ไม่ให้อ้วนกินให้เหมาะสมเสริมผักใบเขียว และออกกำลังกายเพื่อให้เจริญเติบโตสมวัยหากเด็กอ้วนแล้ว ก็ต้องให้ลดน้ำหนักผ่านการออกกำลังกาย ผู้ปกครองต้องลบภาพว่าเด็กอ้วนคือเด็กที่น่ารัก และมีความจ้ำม่ำแต่ให้ระลึกว่าเด็กอ้วนจะมีโอกาสเป็นเบาหวาน และเป็นสัญญาณเสี่ยงของโรคอื่น ๆ ที่จะตามมาการเลือกรับประทานอาหารอย่างเข้าใจและสมดุล จะช่วยปลูกฝังความคิดและกลายเป็นนิสัยให้กับเด็กที่เมื่อพวกเขาโตขึ้น ก็จะยึดเอาแนวทางการเลือกอาหารติดตัวไปด้วย และนี่เป็นสิ่งที่ภาครัฐต้องรณรงค์อุปนายกสมาคมโรคเบาหวานกล่าวว่า ภาครัฐต้องรณรงค์เรื่องป้องกันโรคเบาหวานให้ถึงกับกลุ่มเด็ก และวัยรุ่น เพราะตอนนี้เราไปรณรงค์ในกลุ่มผู้ใหญ่เท่านั้น ทั้งนี้เพื่อให้นำไปสู่การมีสุขภาพที่ดีของคนไทย ในอนาคตอย่างองค์รวม เบาหวานในเด็กไทยเป็นปัญหาที่ต้องเตรียมพร้อมและป้องกันอย่างรุกขึ้น การรับรู้และดูแลเบาหวานในเด็ก จะช่วยป้องกันโรคประจำตัวและสร้างสุขภาพที่ดีให้กับเด็กไทยในอนาคต